สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพามาหาบ่าวเฒ่านะคะ มาถามบ่าวเฒ่าเพิ่นย้ำตัวใด เพิ่นเน้นตัวใดเนาะคุณผู้ชม มื้อนี้จะเป็นจังใด ย่างห้นต้นไม้อยู่บ้านเนี่ย เอา
อันนี้ยินเสียงอย่างท่านผู้ชมคือสวัสดีนี่แต่เช้า อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันที่ 1 ธันวาคม 2566 มาเบิ่งต้นไม้พี่น้อง
อุ้ย มันโป่งอันนี้ตัวนี้
ใส่ปุ๋ยเข้าไปไหม ใส่ปุ๋ย
อุ้ย เขียวงามดี
ใส่อันขึ้นงามดี เพราะว่าใส่ปุ๋ยเร่งใบนะครับ ใส่ปุ๋ยเร่งใบ
เขาเอิ้นอีหยังก็คือ
ใส่คอมเพล็กซ์
โอ้ ใส่คอมเพล็กซ์ โอ้ งามเนาะค่ะผู้ชมพุ้นน่ะ ตะกี้มันใบมันร่วง บาดนี้ใบมันโป่งแล้ว
มาย้ำตอนเช้าเหรอ
แม่นจ้ะ มาย้ำตอนเช้า
ให้เลขธูปให้มันเบิ่งอีกนะ
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขธูปนำกัน
สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ พระศิวลี พระแก้วมรกตนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน สุขใส่อยู่ใส่ในเด้อปู่เด้อ มื้อนี้
สาธุ
ตรงๆนะครับ จะเลขความฝันหรือเลขหยังก็สุขใส่ให้ลูกให้หลานให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ สามตัวสองตัวเด้อปู่เด้อ สาธุ เอา
สาธุเนาะค่ะ
ให้ปู่เพิ่นสุขใส่อยู่ใส่ให้
ท่านผู้ชมค่ะ
937
937
เอาแดดส่อง
โอ้ ท่านผู้ชม
ปิดตรงนี้กัน ปิดประตู
937
ปิดประตูเนี่ย แดดมันส่องพี่น้อง
โอ้ เก้าสาม
จะสรุปให้เอฟซีบ่
แม่นจ้ะ
เอานะครับ
937 นี่
เสียงโทรศัพท์
แม่หมูคือมัก 37 แท้เนาะบาดเนี่ย
เสียงโทรศัพท์ดังครับ
ค่ะ
นะครับผม อึ๊บ เอา อันนี้ที่นอนพี่สาว <laughs> นอนทั้งเทิงบ่นอน เพิ่นนอนอยู่พื้น กะเฮียนกะเกลี้ยงแน่นะครับ บ่ค่อยมีฝุ่น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอา สวัสดีอีกรอบเนาะค่ะผู้ชม
นะครับผม
ค่ะ
ย่างเบิ่งต้นไม้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ
ค่ะ พาเอฟซีเพิ่นมาย้ำว่าบ่าวเฒ่าหนักตัวใด มักตัวใด
ความฝันนะครับเนาะ
ค่ะ
เข้ามาสองงวดแล้วพี่น้อง งวดนี้จะเป็นยังไงจังเอา ถ้าลุ้นนำกันช่วงบ่ายๆ
ค่ะ
นะครับ กับบ่ได้ฝันย้ำให้พี่น้อง นอนหลับดี
ค่ะ
นอนหลับดี หลับแบบ เมื่อคืนหลับดี หลับคือมีความสุข <laughs> พี่น้อง นอนหลับดี ก็จะย้ำแต่ชุดที่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เบิ่งนำกันบ่าวเฒ่าเน้นตัวใด จังไปบ้านเจลอตเตอรี่เพิ่น
ค่ะ
ว่าเจแล้วไปข้างนอก ขับรถไปไสบุมื้อเช้าในห้องน้ำกับบ่ทัน เดี๋ยวมา
ไปซื้อของ เดี๋ยวมา ไปซื้อของค่ะ
เพิ่นซื้อของขอร้านเพิ่น
ค่ะ
ก็จะมาย้ำให้เอฟซีนะครับ ก็จะเป็นชุด
เอาคุณผู้ชม มาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยนะคะ
พูดนะ ทั้งลอตเตอรี่กับพี่น้องปึ้งหนึ่ง
ลอตเตอรี่นี่ สังเกตชุดหนึ่ง บ่าวเฒ่าเห็นเอาทุกละทุกแผงเลยเนาะค่ะ
เห็นเอาทุก
ค่ะ เห็นเอาทุกแผง ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะมักย้ำ
บ่เห็นแหละก็ได้ เห็นเลขมันถือกับเลขที่ อันนี้เลขความฝันก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะ
พี่น้อง แคปหน้าจอ
อันนี้เป็นเลขความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมตามที่บ่าวเฒ่าได้เล่าให้ฟังในคลิปก่อนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ บ่าวเฒ่าก็เน้นนี่
เน้น
795
795 นะครับ เนาะค่ะ
แล้วก็ฝันตั้งแต่คืนวันที่ 20 นี่คือ 795 กับ 946 946 นี่ก็มักเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
946 นี่ก็ชอบนะครับ แล้วก็มาฝันมื้อคืนวันลอยกระทงนี่ ฝันว่ารถหายนี่ ผู้ชายสามคนนะครับ
ค่ะ
มาลักรถนะครับผม กับ 350 ถ้าเบิ้ลขึ้นมาแค่ 55 นะครับ บ่าวเฒ่าเน้นสุดก็คือ 95 75 46 50
ค่ะ
แต่ว่าในนี่บ่าวเฒ่าก็ติดไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม มักนะครับผม มัก
ค่ะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะ
นี่ลอตเตอรี่บ่าวเฒ่า ซึ่งบ่าวเฒ่า
สังเกตดู เอา
ที่แรกเลยนะ
อันนี้สามใบ ห้าใบ
ห้าใบ
เจ็ดใบ
เก้าใบ
เก้าใบ
10 ใบ
10 ใบ
11 ใบ 12 ใบ 13 ใบนะครับ 795 นี่ 13 ใบนะครับ
13 ใบ
นี่ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ลุ้นรางวัลพี่น้องเอ้ย สุขใสในเด้อปู
เห็นเข้าแผงใดต้องถามถึงตัวนี้ ทุกแผงเลยค่ะท่านผู้ชม เอาทุกแผง
มันมีบ่มีเจ็ดเป็นแปดแล้ว แปด แปดมาอีกใบหนึ่งเป็น 14
14 ใบ
นะครับ ที่จริงอยากได้ 795 อย่างเดียวพี่น้อง
ค่ะ
ลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัว อันนี้ 14 ใบ อันนี้ 946 พี่น้องเห็นบ่ 946 946 ก็ได้ตรงๆเลย
เอาตามนี้เลย
เอาตามฝันเลย
ค่ะ
946 อันนี้ 46 46 46 นี่ได้ทั้งหมดห้าใบพี่น้อง นะครับ อันนี้ 46 อันนี้เลข อันนี้ บาดนี้ก็เลขฝัน เลขฝัน
อันนี้
อันนี้จะเป็น 91 เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ 91 91 นี่ก็มักเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในชุดความฝัน
ในความฝันนี่ครับ
ฝันเลยเนาะค่ะ
91 ได้ห้าใบนี่ครับ 91 ห้าใบนะครับ ก็เลขเจลอตเตอรี่มากลับไปนำเนี่ย
กับ 19
ก็เลยกลับ 19 ที่จริงอยากได้แต่ 91 นะพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ 19 สามใบ
อ๋อ นี่ค่ะผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นซื้ออีหลีเด้อค่ะ ไม่ใช่อันนี้เด้อ
นี่ 775 ก็เอา นี่ความฝันของได้ 975
ค่ะ
สองใบ
เอานี่ เบิ่งคักๆค่ะท่านผู้ชม วันที่ 1 ธันวาคมนี่ค่ะ ทุกใบ
แล้วก็นี่ 35 ก็เอา ฝันล่าสุด 35
35
30
30
35 30 นี่ครับ 30 ตัวที่ฝันนี่
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ฝันไปหาได้พอดีพี่น้อง ธรรมดาจะสั่งไว้ที่ 50 งวดนี่ 50 ไปได้พอดี เออ ได้มาอยู่คู่หนึ่งนี่ 50 นี่
ค่ะ ได้
อันนี้ 05 ได้ไว้แต่นับที่แรก 05 ได้ใบเดียว อันนี้ได้ 50 บ่มีอะไรพี่น้อง 50 หาบ่ได้นะครับ แล้วก็ เบิ้ล นี่ครับ ขาดบ่ได้ เบิ้ล 55
อันนี้เพิ่นเว้าตั้งแต่
ตั้งแต่วันที่ 17 พุ้นนะครับผม
เว้าแต่เลขออก เว้าเลยว่าเบิ้ล มัก 55 นี่ครับ ว่าซั่น เบิ้ล เพิ่นว่า
นี่ 55
ท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอ
ก็ตรงนี่ นี่เห็นบ่ครับผม อันนี้
อันนี้
อันนี้เป็น 95 59 กลับไปอยู่ใบเดียวโอ้ย
ค่ะ
ถ้าล่างออก 59 พี่น้อง <laughs> ใช่ กลับไปอยู่คู่หนึ่ง กลับไปอยู่สองใบ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลข 08 เลขจากนครพนมนะ เพิ่นเด่น 0 แล้วเพิ่นเน้น 08 ก็เลยติดไว้สามใบ
ค่ะ
อันนี้ 08 แล้วก็ 909 นี่
ของปู่ 40
พอดีไปพ้อปู่ว่าถ้าเห็นสามตัวหยิบเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่า 909 ปู่เพิ่นฝัน 909 นะครับ
อ๋อ ท่านผู้ชม
เห็นแล้วก็ได้หยิบพี่น้องนะครับเนาะ
เอาแคปหน้าจอเนาะค่ะ ก็บ่หลายตัว
49 ใบ
49 ใบ
แต่ว่าอาจจะไปเอานำเจเพิ่นอีกอยู่ เดี๋ยวไปบ้านเจ หาเจเพิ่นเหลือก็จะได้ซอยเพิ่นอีกอยู่
อันนี้ 5995 นะคะคุณผู้ชม 4664 5005 3553 แล้วก็ 75 1991 นะคะ
เอาถ่ายไปพุ่นให้เพิ่นเบิ่งบาดนี้
อันนี้เลขธูป
อันนี้เนาะครับเนาะ เลขฝัน
อันนี้เลขฝันนะคะ
อันนี้เลขธูป
อันนี้เลขธูป
เลขธูปนะครับ สุขใสในเด้อปู่เด้อ 937
เมื่อคืนนี่แม่หมูฝันว่าลูกน้องเพิ่นเสียชีวิต ค่ะไปถามลูกน้องแม่หมูนี่
ลูกน้อง
นี่
ลูกเพิ่นเสียชีวิต
มีจัง
ลูกเป็นยังบัดเนี่ย
บัดนี้เลยไปถามว่าอายุเพิ่นจักปี เพิ่นว่า 37 นี่ล่ะ
อายุเพิ่น
แม่น
อ๋อ ฝันมาไอ้น้องคน
แม่น รู้จักกับน้องคนรู้จักกัน
เอา อันนี้ชุดคำนวณ ชุดบน
เอานี่ นะ ค่ะคุณผู้ชม พี่น้องนะ แคปหน้าจอชุด อันนี้ชุดบนนะคะ
แม่น
ชุดบนวิ่ง 3 4 5 เลขติด 0 1 2 จับคู่ให้ 30 31 32 40 41 42 50 51 52 นะคะ เน้นที่หลัก 4 กับหลัก 5 นะคะคุณผู้ชม
เน้นที่หลักตรงๆนะพี่น้องเด้อ
เน้น ตรงๆ
ถ้าวิ่งบน วิ่งแค่ 4 กับ 5 พี่น้อง เด่นที่ 4 กับ 5 นะครับ บ่าวเฒ่าจะติ๊กให้ เพราะสามตัวมันหลาย อันนี้เป็นเลขเด่น เด่นบนซื่อๆ สามตัว ถ้าวิ่งวิ่ง 4 กับ 5
ค่ะ
นะครับ เด่น 4 กับ 5 คือหลัก 4 กับหลัก 5
อันนี้เป็นชุดบน
ชนกัน 50 พี่น้อง
ค่ะ
เอานี่ ชุดล่างงวดแรก
ชุดล่าง เอา
วิ่ง 4 กับ 5 ชนกันทั้งบนทั้งล่าง
ชนกันเลยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเนาะค่ะ วิ่งล่าง 4 กับ 5 เนาะค่ะ เลขติด 0 กับ 9 จับคู่ให้ 40 50 49 59 สี่คู่ ตรงๆ คือกันบ่เนี่ย
แม่น แต่ว่าล่างนี่กลับไปนำ มีโอกาสมาตัวกลับล่าง
โอ้ ล่างกลับตัวไปด้วยเนาะค่ะ
ถ้าบนผู้ใดอยากกลับก็กลับไปนำพี่น้อง
ก็พอดีเนาะค่ะ
เอาแค่นี้ เอาแค่ชุดเด่น หลัก 4
ตรงกันเลย ค่ะท่านผู้ชม ตรงกันที่ 05 50 กับ
40
กับ 40
ง่ายๆ
ท่านผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้
40 50 เท่านั้นนะครับ ค่ะ ชุดบน สำหรับชุดล่าง แต่ว่าถ้าเน้นพี่น้อง เน้นเลขฝัน
เน้นเลขฝัน
เน้นเลขฝันพี่น้อง เอาชุดนี้เลขฝัน
ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอ
ครับ ชุดที่บ่าวเฒ่านั่นก็จะเห็นนะพี่น้องเนาะ 95 75 50 91 ก็ได้หลาย 30 ก็ได้ 55 ก็ได้
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นก็บ่ได้
อุดหนุนรัฐบาล
เนาะท่านผู้ชม
ครับ
เอาแคปหน้าจอตามนี้ค่ะ
เอาแคปหน้าจอ เอา โชคดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันอีกทีหนึ่ง
ไปลุ้นอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่
ไปลุ้นนำกันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม
ไปเบิ่ง ว่าบ่าวเฒ่าจะเป็นมื้อจังใดมื้อนี้ จะได้ฟ้อนบ่ จะได้โชคบ่ หรือว่าจะคอพับ <laughs> เตรียมถ้าเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ต้องขอบคุณค่ะ
เอาโชคดีพี่น้อง
บ่าวเฒ่า
ค่ะ ครับผม
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ